ครับ สวัสดีครับ มาวันนี้ นี่อะไรเอ่ย อยากกิน ซื้อ ขนมถั่วแปบ นะครับ ก็จะมีถั่วแปบแหละ เนี่ย นะครับ ปั้นแป้งต้ม <laughs> ไปคลุกกับถั่วเหลืองนะครับนี่ ปั้นแป้งต้มไปคลุกกับถั่วเหลืองนะครับ แต่ความพิเศษก็คือนี่ น้ำตาลใส่งา โรย โรยลงไป เอาฉ่ำๆครับ ใครไม่กินหวานก็อย่าใส่เด้อ นี่ครับ ใส่ให้หมด แซ่บ ชิ้นหนึ่ง คำหนึ่ง เนาะ แซ่บๆครับ บอกโรยถั่วเหลือง นะครับ เอาถั่วเหลืองไปแล้วไปคลุก ถั่วเหลืองเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ไปคลุก แล้วก็มาโรยใส่มะพร้าวถึงทึก อร่อย หาซื้อง่าย ตามท้องตลาดมันก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าบางคน ที่อื่นเขาไม่ทำเนาะ ถ้าเขาไม่ทำมันก็หาซื้อไม่ได้ ใช่ไหม ถ้าเขาไม่ทำก็หาซื้อไม่ได้ มันน้อยคนที่เขาจะทำขาย เนาะ จะถามว่าทำง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายจะถามว่าทำยากไหมมันก็ไม่ยาก ถ้าคนทำเป็นนะ ถามแพงไหม ไม่แพงนะ7 ตัว 20 บาท ตกตัวเท่าไหร่ จะมีความก่อยของแป้งนะครับ แป้งเขาจะใส่เกลือนิดนึง แล้วเขาจะปั้นแป้งเป็นตัวเป็นแบน แล้วลงไปต้ม พอต้มแล้วพอมันสุกแล้วมันลอยขึ้นมา เขาก็จะตักเอามาใส่กับ ถั่วเหลือง เอามาคลุกกับถั่วเหลือง บางคนเขาก็ใช้นึ่งเนาะ เจ็ดตัวอยู่ว่า อิ่มนะเนี่ย เย็นไม่ต้องกินข้าวแล้ว <laughs> แต่มะพร้าวนะครับ ต้องเอาไปนึ่งก่อนนะ บางคนก็จะใส่เกลือที่ตัวแป้ง บางคนเขาก็จะใส่เกลือที่มะพร้าว แต่จริงๆแล้วใส่เกลือที่มะพร้าว คำสุดท้าย เยอะๆ <laughs> เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า หมดแล้ว โชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขต่อ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะครับ ขอให้ทุกคนกลับมาเดินทางปลอดภัยนะครับ กลับจากทำงาน ได้อะไรกินกันบอกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ